กลับสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook และ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องช่างค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ๋พามาชมบ้านนะ เป็นสไตล์อะไรนะคะ แขกก็รับเชิญเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเล็กครับ
เฮียเลยคะสอบถามหน่อยค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรกันคะ
อยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ
วันนี้พามาชมนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์อะไรคะ
เป็นนอร์ดิกผสมโมเดิร์น นะครับผมจะเรียกก็ประมาณ
ค่ะ
Northern ละกัน
Northern ท่านผู้ชมคือผสมกันแล้วนะคะ
Northern ครับผม
ค่ะเฮียเล็กนะคะก็เป็นเจ้าของบ้านนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะที่ใจดีแบบให้บูมเอ๋รีวิวบ้านมาถ่ายทำเพื่อเป็นแบบและไอเดีย
ครับไม่เป็นไรครับ ได้เลยครับยินดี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 
ค่ะหนูสอบถามวิธีการเลือกหาช่างหน่อยค่ะเฮียเล็กเลือกยังไงคะ
อ๋อรีวิวเลยครับหลักๆเลย บูมเอเลยครับอันนี้คือเรื่องจริงๆผมก็จะดูในเพจของบูมเอนี่แหละครับแล้วก็เห็นสไตล์การรีวิวแล้วก็รีวิวบ้านของ
ค่ะ
บูมเอแล้วก็ การก่อสร้างของช่างหมู ถูกใจมากประทับใจก็เลยติดต่อกับช่างหมูโดยตรงเลยนะครับก็จะได้บ้านหลังนี้มา
ค่ะ หลังนี้หนูสอบถามหน่อยได้ไหมคะว่ากี่ห้องนอนและกี่ห้องน้ำค่ะ
อันนี้จะเป็น4ห้องนอน5ห้องน้ำ1ห้องพระ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีห้องช่างอีก1ห้อง ต่างหาก นะครับ
แล้วหนูถามราคาหน่อยได้ไหมคะอยากทราบละ
ถ้าเอาทั้งหมดเบ็ดเสร็จเลยอยู่ที่ประมาณ6.5 ล้าน
6.5 ล้านคือได้อะไรมั้งคะเฮียคะ
ใช่ครับ ก็ บ้านหลังนี้รั้วประตู ครบหมดทุกอย่าง
มีเข็มไหมคะ
ลงเข็มครับทำเป็นเข็มเจาะ
อิฐอะไรคะ
อิฐเป็นอิฐมอญครับ
แล้วหลังคาล่ะคะ
หลังคาก็ซีแผงโมเนียครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครบบางครั้งอ่ะคนรีวิวพูดก็หาอวยช่างช่างพูดเองก็จะบอกอวยตัวเองแต่วันนี้เฮียเล็กจะพาชมบ้านเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
<laughs> ได้เลยครับยินดีครับยินดีครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมคือได้รั้วครบๆแบบนี้นะคะมีประตูครบเลยหนูถามเฮียหน่อยค่ะ
ครับ
สร้างบ้านบนที่ดินเนี่ยกี่ตารางวาคะ
100ตารางวาครับ
แล้วตัวบ้านกี่ตารางเมตรคะ
เฉพาะตัวบ้านตัวนี้เบ็ดเสร็จอยู่ที่310ตารางเมตรครับ
โอ้โหเฮียแบบทำเต็มพื้นที่เลย
ก็เต็มครับ
ค่ะนี่ท่านผู้ชมพื้นที่เนี่ยจะบอกเลยว่าการสร้างบ้านตรงนี้แออัดมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถถนนหนทางช่างมีการบวกเพิ่มไหมคะหน้างาน
ไม่มีครับอันนี้คือรวมเบ็ดเสร็จ อยู่ราคานี้เลยครับไม่มีเพิ่มอะไรแล้ว
แล้วแบ่งงวดงานกี่งวดคะ
8งวดครับ
หนูขอถามแบบว่า detail หน่อยเฮียแบบในการออก detail ของตัวบ้านออกรายละเอียดของตัวบ้านเรามีการแบบวางแผนยังไงบ้างคะ
ต้องอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน สไตล์เราสไตล์ลูกเราสไตล์แฟนเราแบบไหนเราเอามาจอยกันเสร็จ
ค่ะ
ให้คนออกแบบเขียนแบบออกมาพอเขียนออกมาแล้วสิ่งที่เราอยากได้พอใจไหม ต้องการแค่ไหนจะเพิ่มไหมจะลดตรงไหน เอาตามที่เจ้าของบ้านชอบดีกว่าครับ มันจะเป็นอะไรที่ทำแล้วมันออกมา ถูกใจเราอ่าฮะ
นี่ท่านผู้ชมแล้วดูดีไซน์นะคะของกระเบื้องนะไม่ซ้ำใครเลยนะคะเป็นโทนแบบว่าหนูขอสอบถามแบบแนวคิดของเฮียหน่อยค่ะว่าทำไมถึงออกแบบเป็นสไตล์แบบนี้คะ
อืม ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเดียวเลยอ่ะ
จ้ะ
บ้านมันก็จะดูจืดๆ แต่ถ้ามันมีสีตัดออกมานิดๆหน่อยๆจะทำให้บ้านมันดูมีชีวิตชีวาขึ้น
แล้วไอเดียมาจากอะไรคะ ไว้อันนี้เหรอคะ
อ๋อ มันเป็นอะไรที่เราอยากได้เฉยๆอ่าฮะ
อ๋อ คือวางแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าเปียโนเลยอะใช่ไหมคะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
สวยมาก ตรงนี้ก็เป็นบริเวณของโรงจอดรถ
ใช่ครับ
หนูถามเฮียหน่อยค่ะคือเฮียจัด layout ไว้เนี่ยสามารถจอดรถได้กี่คันคะ
ถ้าเอาทั้งหมดเลยจริงๆมันจะได้ประมาณ4คัน ตรงนี้1คัน
จ้ะ
ด้านล่าง1คันส่วนด้านข้างจะได้อีกประมาณ2คัน
ค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาเฮียพาเดินชมด้านหน้าหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ได้เลยครับ
โหสไตล์หรูหรามากๆเลยเฮียขาแล้ววิธีการแบบดูอะเราแบบว่าคิดเองไหมคะเรื่องการออกแบบของบ้านหรือเราไปดูหลายๆที่
อืม เราก็จะมีทั้งดูแบบตามเพจมั่งตามที่ ตามในหมู่บ้านที่เขาสร้างใหม่บ้างเราก็ไปคอยดูนะครับไปดูว่า หลังเนี้ยเอ้ยเราชอบสไตล์นี้ไหมเราก็เก็บข้อมูลไว้หลังนั้นเราชอบแบบนี้เราก็เก็บข้อมูลไว้แล้วก็
จ้ะ
ประมวลผลเสร็จเอามารวมกันแล้วก็ คุยกับช่างเขียนแบบ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
แล้วเฮียว่าเป็นไงบ้างสมเหตุสมผลไหมกับราคา 6.5 ล้าน
โอ้โห โคตรคุ้มโคตรคุ้มโคตรคุ้มครับ
โคตรคุ้มเลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับอ่า
หนูก็ว่าคุ้มมากแล้วสวยมากอ่ะ
ฮะ
จัดสรรแบบโหได้ลงตัวมากๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เฮียขาพาหนูอยากชมด้านในละ
ด้านในเชิญเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปนะครับ
ราคานี่รวมแบบประตูรวมแบบ
รวมหมดเรียบร้อยแล้วในราคานี้ใช่ครับผม
รวมครบ
ประตูผมจะใช้เป็น digital door lock นะครับ
อันนี้เป็นแบบระบบดิจิตอลด้วย
เชิญครับเชิญครับ
นี่เลยค่ะท่านผู้ชมเข้ามาหนูอยากให้แบบว่าเฮียแบบว่า อธิบายมาก่อนว่าเราแยกห้องเป็นแบบไหนบ้างคะด้านล่าง
อ่าฮะ เอาเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ
อ่ะได้เลยค่ะ
ตรงนี้ก็คือมันเป็นห้องนั่งดูทีวีนั่งเล่นนั่งอะไรกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้พื้นที่ประมาณหนึ่ง เราก็จะจัดส่วนที่ ให้มันเป็นสัดส่วนโดยที่มันไม่ต้องรกมาก
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเรื่องการออก detail รายละเอียดของด้านในนะคะหนูเห็นมีโค้งด้วย
อันนี้มันเป็นความชอบของทางภรรยา เขาอยากให้มันมีอะไรที่มันมีมิติหน่อยมันจะไม่เป็นเหลี่ยมเป็นสันเกินไปมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้ครับโดยที่ทำแล้วถูกใจเรา
ค่ะ แล้วฝ้าล่ะคะหนูเห็นไม่เหมือนใครเลยเนี่ยตั้งแต่หนูรีวิวมาเฮียรู้ป่ะคะหนูรีวิวมาหลายหลังมากๆไม่เคยเจอฝ้าที่แบบมีการซ่อนมิติขนาดนี้เลยอันนี้เขาเป็นฝ้าสไตล์อะไรคะ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ มันเป็นความชอบมันเป็นความชอบที่เราหนึ่งเราอาจจะเป็นคนที่ชอบ ไฟ ชอบแสงชอบสีอะไรที่มันแบบดูแล้วละมุนดูแล้วถูกใจเรา
ค่ะ
ก็ลองให้ช่าง ทำขึ้นมาดู
ค่ะ
แต่เราก็จะมีแบบ มีไอเดียว่าเอ้ยเราอยากได้ประมาณอย่างนี้นะโค้งเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะจุดตรงนี้นะมีอะไรตัดตรงนี้นะ ทำให้ถูกใจเรา
ทำให้ถูกใจ
ช่างของช่างหมูก็สามารถทำให้เราได้
โอ้โหถือว่าแบบว่าได้งานที่ดีมากอันนี้เขาเรียกว่าแบบเป็นไฟแบบเหมือน strip light อย่างนี้หรือเปล่าคะ
เป็น LED ครับเป็น LED
อ๋อเฮียคะพาหนูมาทางโซนนี้หน่อยนะคะ
เป็น LED ครับ
หนูอยากรู้มากเลยไฟดวงนี้ได้มาจากที่ไหน <laughs> สวยมากหนูชอบ
เออ ไฟดวงนี้มันเป็นไอเดียเฉยๆเราอยากได้อะไรที่มัน ไม่ค่อยเหมือนใคร
ค่ะ
เราโคมระย้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถซื้อได้แต่ว่า เรามีความคิดว่าไฟดวงนี้มันแปลกตาทำออกมาแล้วมันไม่เหมือนใครดี
เฮียทำเองเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยท่านผู้ชมถ้าสมมติใครจะลอกแบบลิขสิทธิ์ได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับผมไม่ห่วงครับไม่ห่วงครับของพวกนี้ เราไม่ได้ห่วงอะไรอยู่แล้ว
เฮียแบบทำให้หนูสักอันได้ไหม <laughs> คือสวยมากท่านผู้ชมเนี่ยคือแบบหนูก็เพิ่งเคยเห็นหลังแรกเหมือนกันนะคะที่ทำแบบสไตล์ไฟแบบว่าเหมือนบอร์ดสเก็ตบอร์ด
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
และที่สำคัญท่านผู้ชมมาดูเก้าอี้สักนิดหนึ่งนี่ก็ไม่เหมือนใครอีก เฮียขาใครทำคะเนี่ย
อันนี้ผมทำเองครับ
เฮียทำเองเหรอ
ใช่ครับ
หนูยกกลับบ้านได้ไหม
อ๋อได้ครับ
<laughs> คือสวยมากอันนี้คือเฮียได้ไอเดียมาจากที่ไหนคะเนี่ย
อ่าฮะ คือตัวผมเองอ่ะร้านผมจะมีร้าน
เฮียนั่งให้หนูดูหน่อยหนูอยากเห็น
ได้ครับจะมีร้านขายอะไหล่แล้วก็ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เราก็จะมีสินค้าที่มันไม่ได้ใช้แล้วเหลือแล้วเงี้ยเราก็เอามาทำ ก็ออกไอเดียมีไอเดียเรื่อยๆทำออกมาเรื่อยๆผมทำมาหลายแบบมาก
ค่ะ
แต่ค่อยๆเอาเข้ามาที่บ้านเพราะว่าผมทำไว้อยู่ที่ร้านแล้วเกือบ10แบบ
แล้วเฮียไม่ทำขายหรือว่าถ้าอย่างเงี้ยแบบบอกเลยว่าตลาดแตกมากๆเพราะว่ายังไม่มีใครทำเลย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวมันเป็นอนาคตครับถ้าเกิดผมอยู่นี่อ่ะผมจะมีห้องช่างที่ผมเอาไว้สำหรับทำไอเดียของผมเรื่อยๆอ่ะผมก็จะคิดออกมาทำออกมาอาจจะทำขายก็ได้
ค่ะ
อ่าฮะ
นี่ท่านผู้ชมมีระเบียงออกไปด้านนอกเป็นประตูนะคะแล้วเฮียพาชมอีกห้องอะไรบ้างคะอันนี้เป็นห้องอะไรคะเนี่ย
ใช่ ครับ อันนี้เป็นห้องเก็บของ
ห้องเก็บของประตูใหญ่ขนาดนี้เหรอคะเนี่ย
ใช่ครับข้างในอาจจะใหญ่ขึ้นนิดนึง
นี่ท่านผู้ชม
อ่า ฮะ
นะคะสำหรับห้องเก็บของคือเขาเรียกว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยคือจัดสรรได้ดีมากๆเลยนะคะ
ครับผมอืม
นี่ไว้เก็บของจริงๆด้วย
ใช่ครับ
นี่ค่ะแล้วใหญ่มาก
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
อันนี้เฮียออกแบบยังไงบ้างคะ
คือว่า เขาเรียกอะไรที่พักบันไดอ่ะผมทำไว้ใหญ่
จ้ะ
พอด้านล่างมันก็จะมีที่เหลือใหญ่มันก็สามารถเก็บของที่เราไม่ได้ใช้ได้เยอะขึ้น เพราะว่าเนื้อที่บ้านเรามันค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
อ่าฮะ
นี่โอ้โหเก้าอี้สวยมาก
อันนี้ก็เก้าอี้เหมือนกัน
<laughs> แล้วด้านล่างมีอะไรอันนี้คือห้องน้ำเพราะว่า
อันนี้เป็นห้องน้ำครับ
เฮียคะชมห้องน้ำหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ
นี่แยกเลยนะว่าผู้หญิงผู้ชายเข้าได้หมดเลย
อ่ะได้ครับอ่ะอันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับสำหรับแขกที่จะเข้ามา
เฮียพาหนูชมหน่อย
ได้เลยครับอ่าฮะ
เฮียทำไมแบบสีแบบว่าแสบแสบมากเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้ต้องยกให้ภรรยาเลยเป็นไอเดียของเขาเลยครับเขาอยากได้อะไรที่มันเป็นตัดลาย ที่มันไม่ใช่สีเดียว
ค่ะ
ต้องให้เขาเลยครับไอเดียเขาสุดยอด
สวยมากนะคะเป็นสีขาวที่หนูยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าทำสีขาวแล้วก็ออกแบบมาแบบได้แบบลงตัวมากๆชักโครกนี่ก็คือให้ของกระหลัดทุกอย่างนี่ก็คือรวมในราคาทั้งหมดแล้ว
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับทั้งหมดเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว
ท่านผู้ชมหนูจะไม่ได้บอกขนาดห้องนะแต่อยากให้ท่านผู้ชมดูความรู้สึกนะคะของเฮียเล็กนะเจ้าของบ้านนะคะได้พาเดินชมบ้านนะคะอย่างเราก็ได้นำเสนอผลงานของช่างด้วย
อืม ครับผม
สร้างหลังเนี้ยนานหรือเปล่าคะเฮียคะ
ใช้เวลาประมาณ1 ปีกว่าๆอ่าฮะ
โอ้แล้วระยะในนั้นอะเฮียมาดูบ้านกี่ครั้งคะ
โอ้โห เอา1 ปีแล้วกัน365 วันผมน่าจะมาประมาณ300 วัน
โอ้โห
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเรามาทุกวันผลของการมาทุกวันอะค่ะ
<laughs> โอ้โหเราจะได้ผลงานที่เยี่ยมยอดมากคุ้มค่าครับคุ้มค่า
ค่ะ แล้วห้องนี้ห้องอะไรคะ
อันนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างเผื่อ แก่ตัวไปเดินขึ้นบันไดไม่ไหว อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ผมกับภรรยาได้
ได้ค่ะเฮียพาเดินชมหน่อยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
แล้วระบบไฟนะหนูเห็นเป็นแบบ two way ด้วยก็คือออกไปข้างนอกก็กดได้
ใช่ครับทุกห้องจะเป็นไฟ two way ทั้งหมดเลย
ค่ะอย่างปลั๊กใช้งานช่างหมูเขาให้กี่จุดด้วยกันคะ
ต้องแล้วแต่เราเลย
เหรอคะ
ใช่ครับเราอยากได้แบบไหนแจ้งทางช่างหมูได้เลยผมว่าช่างหมู สามารถ ทำความฝันเราได้ทุกอย่าง
ค่ะอย่างหน้าต่างเนี่ยก็คือเป็นสั่งตัด
ใช่ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าผนังเนี่ยช่างหมูเขาฉาบ skim ให้ด้วยเหรอคะ
skim ทุกจุดเลยครับ ที่ทาสีนี่คือ skim ทั้งหมดเลยทั้งภายนอกและก็ภายใน
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะภายในอย่างเดียวนะครับภายนอกด้วย
เนี่ยท่านผู้ชมให้ดูงานเนียนมากแล้วสีก็สวยมากๆอะเรื่องการโทนสีเรื่องกระเบื้องเงี้ยใครเป็นคนแบบเลือกคะ
ใช่ อ๋ออันนี้ต้องยกให้คุณฝนครับผมว่าคุณฝนน่ะ ค่อนข้างจะแม่นแล้วก็ละเอียด เขาแนะนำผมได้เลยว่าน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้คุณฝน เยี่ยม
คุณฝนก็คือภรรยาของช่างหมูนะคะเป็นงาน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็นงาน interior ภายใน
ใช่ครับครับ
เขาจะแบบจัดได้สุดยอดมากๆเลย
ใช่ครับใช่ครับอ่ะ
ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องนอนของผมทุกห้องอาจจะมีห้องน้ำในตัวนะครับสามารถที่จะเข้าห้องน้ำอะไรได้สะดวกนะครับอ่ะ
เฮียพาเดินชมค่ะ
เชิญครับ เออ
เฮียไปเลยค่ะ
อ่ะเปิดไฟนะเปิดไฟกัน
โอ้สวยมาก
อืม
สไตล์นะคะการแบบดีไซน์ของเราแบบว่าใครเป็นคนเลือกแบบเลือกแบบกระเบื้องของดีกว่าค่ะ
เอ่อ ต้องผมกับภรรยาแล้วก็ลูก3คนเราจะช่วยกันเราสามารถที่จะออกไอเดียว่าเราอยากได้ห้องอันนี้มันเป็นห้องนอนที่คิดว่าน่าจะเป็นตอนที่เราอายุเยอะๆเราก็จะเลือกโทนสีที่ออกมันไม่ฉูดฉาดมาก
ค่ะ
ก็จะอยู่แบบประมาณอย่างนี้ครับ
แต่กระจกหรูหรามากๆเฮียลองแบบสัมผัสให้หนูดูเลยไหมคะ
อ๋อได้ครับกระจกมันก็จะเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆครับประมาณนี้ ผมว่าเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะทันสมัย ไม่ได้แบบ
ค่ะ
หวือหวาอะไรนะครับราคาก็ไม่ได้ว่าสูงมาก
อันนี้คือรวมในราคาไหมคะ
รวมทุกอย่างหมดแล้วเรียบร้อย
นี่ความคุ้มค่าเฮียพาหนูไปชมอีกหนูอยากดู
ได้ครับได้ครับ
โซนต่อไปแล้วนะคะสำหรับโซนนี้ดีกว่าค่ะห้องครัวเฮียมีโซนนี้เหรอคะ
อ่าฮะ อ๋อเราจะมีครัวสองโซนครับถ้าเป็นครัวนะครับตรงนี้ผมจะเรียกว่า ครัวฝรั่งแล้วกัน
ได้ค่ะ
นะครับ
เข้าทางไหนคะเฮียคะ
อ่าฮะ ตรงนี้มันจะสามารถเปิดได้ทั้งสองข้างเพื่อให้เนื้อที่ทานอาหารมันกว้างขึ้น
ค่ะ
ก็จะเปิดได้อย่างนี้เลย นี่นะครับ
ว้า ว
เปิดได้ทั้งหมดเลย นี่นะครับ
นี่
เปิดได้ทั้งหมดเลยมันก็จะดูเนื้อที่ตรงนี้มันจะกว้างขึ้น
ค่ะ
น่าจะเดินได้สะดวก
ก็คือทำอาหารแบบไว้เวฟไว้อะไรแล้วก็นั่งทานตรงนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับอาจจะทานกาแฟมีอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่งทานได้ตรงเนี้ยเล็กๆน้อยๆ
โอ้โห นี่
เบาๆบาง
โทนสีก็จะเป็นแบบเหมือน two-tone เนาะสีขาวกับสีน้ำตาล
ๆ ใช่ ใช่ครับเก้าอี้นี่ก็เหมือนกันก็ทำเองเหมือนกัน
ยังไง โอ้โห หนูว่าเฮียเปิดร้านเถอะสวยมาก
อ่าฮะ
<laughs> จริงๆสวยมากเลยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วทางด้านนี้ล่ะคะเรื่องไฟอย่างเงี้ยใครเป็นคนแบบว่าไปหาแบบว่าค้นหามาคะ
ช่วยกันครอบครัวเราช่วยกัน ค่อยๆออกแบบออกไอเดียกันแล้วก็ไปหาตามโฮมโปรไทยวัสดุเงี้ยแล้วก็แจ้งทางช่างหมูว่าผมอยากได้แบบนี้แบบนี้นะ
ค่ะ
เอามาแล้วเขาก็ติดตั้งให้
แล้วก็นี่นะคะมีประตูไปทางด้านหลังหนูชอบบ้านเฮียมากเลยเพราะว่าทุกๆที่เรามุมที่เราไปคือสามารถเปิดประตูได้ทั้งหมดเลย
ใช่ เปิดได้ทั้งหมดเลย
ค่ะแล้วห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
ห้องนี้จะเป็นห้องซักล้าง ก็จะมีพวก เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแต่ตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงที่ ยังต้องนำเข้ามาอยู่ต้องรอนิดนึง
นี่ท่านผู้ชมแล้วดูดิใส่ใจรายละเอียดมากแม้แต่กระเบื้องน้ำเขาเรียกว่าฟอร์เดนเนาะ
ใช่ครับยังปูกระเบื้องให้เลย
อัน เขาปูกระเบื้องให้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยอะ
<laughs> ใช่ครับผม
นะคะแล้วห้องนี้ห้องอะไรคะ
ห้องนี้คือห้องครัวไทยผมใช้เป็นชื่อว่าห้องครัวไทยแล้วกัน
เฮียพาชมหน่อยค่ะ
อ่ะลองดูนะครับ
นี่โอ้ยดูสิท่านผู้ชมสีของกระเบื้อง สวยมาก
ห้องครัวเนี้ย ผมต้องยกให้ภรรยาเพราะว่าไอเดียของเขาทั้งหมดเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องอยากได้เป็นแบบนี้แบบนี้โทนสีนี้ ทุกอย่างเขาเลือกเองหมด
ค่ะ
แม้กระทั่งชุดครัวเขาก็เลือกเองหมด
แต่พวกอุปกรณ์ accessory ครัวนี่คือไม่รวมใช่ไหมคะเฮีย
ไม่รวมครับไม่รวมใช่ครับ
ไม่รวมแล้วก็คือเคาน์เตอร์นี่ก็คือแบบว่าของช่างหมูทั้งหมดเลย
ใช่แต่ช่างหมูเขาจะแถมเคาน์เตอร์ปูนให้ตัวนี้
จ้ะ
เขาปกติเขาจะแถมให้4เมตรแต่ผมต้องการเท่านี้เองนะครับแต่จริงๆช่างหมูเขาแถมให้คือ4เมตรเลย
ค่ะ
ครับผมว่าคุ้มค่ามาก
นี่ท่านผู้ชมนะคะคือบอกให้หมดเลยแล้วเนี่ยหนูเพิ่งสังเกตคือปูกระเบื้องหมดเลยค่ะเฮีย
ครับผมใช่ครับ
ตอนแรกหนูคิดว่าแค่ฝั่งนี้คือทั้งหมดเลยท่านผู้ชม
ใช่ครับ
โอ้โห
คือมันจะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น มันจะดูแบบรักษาง่าย
ค่ะ
เก็บรายละเอียดมันง่ายกว่า ครับผม
โหท่านผู้ชมแค่ข้างล่างก็แบบ สุดยอดแล้วหนูอยากชมด้านบนละ
ได้เลยครับเดี๋ยวพาชมครับเชิญเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เฮียพาเดินชมชั้นที่2หนูสอบถามเรื่องกระเบื้องหน่อยกระเบื้องสวยมาก
ครับผม ครับผม
ค่ะ
กระเบื้องเราก็เลือกเองเราก็ไปเลือกที่บุญถาวรก็ไปกับคุณฝนเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
คุณฝนเขาก็จะแนะนำว่า ควรจะใช้โทนสีไหนดีควรจะใช้ลายประมาณไหนดี
จ้ะ
ให้มันแมทกับตัวบ้าน
ค่ะ
ตัวบ้านแล้วก็บันได มันก็เลยออกมาประมาณนี้
แล้วเราจับล่ะคะ
ราวบันไดเนี้ยคือผมไปดูในเพจมาแล้วก็ได้ไอเดียว่าเอ้ยประมาณอย่างเงี้ยมันดูสวยดีคือถ้าเกิดว่ามันจะเป็นสแตนเลสเลยอ่ะ มันจะดูแบบแข็งแข็งไป
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยลองให้คุณฝนลองหาให้หน่อยว่าแบบนี้มีไหมตามที่ผมเห็นในเพจคุณฝนเขาก็หาให้ ก็ถือว่าถูกใจเลย
ถูกใจเลย
ถูกใจมากถูกใจมาก
นะคะสวยมากแล้วดูดิท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยเจอที่ไหนเลยก็คือฝ้า กับไฟ
ครับผม
ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ช่างแบบเขาเรียกว่าเฮียมีวิธีการบอกช่างยังไงให้ทำเป็นแบบออกแบบแบบ
อ๋อ
สไตล์นี้คะ
อันนี้มันผมก็จะดูจากตามเพจอยู่เนี่ยครับ
จ้ะ
คือบางอย่างเนี่ยไอเดียเราไม่ได้ว่าเลิศประเสริฐทั้งหมดหรอกตรงเนี้ยเราเห็นว่าเฮ้ย ในแบบที่ตาม Pinterest ตาม Demon 8อ่ะเขามีอยู่เราก็เลยเอ้ยทำออกมาแล้วดูสวยเราก็เลยอยากได้ก็เลยคุยกับทางช่างหมูทีนี้ช่างหมูเขาบอกว่า
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ง่ายนะผมก็เลยบอกว่า แต่ผมชอบผมอยากได้ช่างหมูเขาก็จัดให้
แล้วถูกใจ
<laughs> ถูกใจเลยครับ
เลยใช่ไหมคะอย่างนี้หนูด้านบนเราขึ้นมาเยอะมากเลยมีห้องอะไรกันบ้างคะ
ถูกใจเลยครับ เราเริ่มจากห้องนี้ก่อนดีไหม
ค่ะมีกี่ห้องนอนนะคะเฮีย
อันนี้ถ้าข้างบนจะมี3ห้องนอนกับอีก1ห้องพระ
จ้ะ
นะครับ
เฮียพาเดินชมห้องไหนก่อนคะ
ผมขอเป็นห้องนอน1ก่อนละกัน
ได้เลยค่ะ
ไล่ไปเลยละกัน
อย่างประตูค่ะเลือกที่ไหนมาคะแบบ
ประตูผมก็เลือกของตามบริษัทที่เขามี ที่เขามีให้แล้วก็แบบงานออกมาค่อนข้างจะละเอียดนะครับ
เปล่าหรอกที่หนูถามไม่ใช่อะไรนะคะเฮียเพราะว่าหนูเห็นประตูอะแต่ละบานอะไม่เหมือนกันเลย
จะไม่เหมือนกันใช่
นะคะ
อันนี้มันก็จะเป็นไอเดียของเราสามคนเหมือนกัน
จ้ะ
เราก็ชอบแบบไหนลูกชอบแบบไหนภรรยาชอบแบบไหน ต่างคนต่างเลือกเลยเพราะว่าห้องมันเยอะ
ค่ะแล้วห้องนี้เป็นห้องใครคะเนี่ย
อันนี้เป็นห้องของผมกับภรรยา
อืมค่ะ
นะครับก็จะมีประมาณอย่างนี้ครับไม่มีอะไรมากแค่มีห้องนึงแล้วก็มีห้อง walk in closet เพื่อเอาไว้เปลี่ยนเสื้อผ้า
เฮียพาเดินชมห้องนั้นหน่อยได้ไหมคะ
ครับอันนี้จะเป็น walk in closet นะครับไม่ใหญ่มากเล็ก
อนาคตเฮียจะบิวอะคะ
ๆไม่บิวครับเพราะว่าบ้านของผมมันเคยมีปัญหาเรื่องปลวกเราเลยคิดว่าเราจะไม่บิวเลย
ไม่บิวเลย
ใช่ครับ
ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย
อ่า ฮะ
นะคะห้องนอนแล้วก็เฮียพาเดินชมระเบียงได้ไหมคะ
ได้อันนี้จะเป็นระเบียง ข้างหน้านะครับก็เลย ด้านหน้าก็ปูกระเบื้องทั้งหมด
แล้วระเบียงที่เขาให้เนี่ยก็คือเป็นกระจกอะไรคะ tempered glass เหรอคะ
เป็นกระจก temper ครับเป็นกระจก temper
แล้วก็เป็นสแตนเลสราวสแตนเลสทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับส่วนตรงนี้ผมก็ไม่ได้ทำ temper ทั้งหมดเลย
จ้ะ
ก็จะใช้เป็น ครึ่งหนึ่งแล้วส่วนข้างหน้าเราจะได้เดินออกไปเผื่อช่างเขาจะมาทำแอร์ล้างแอร์มันก็จะสะดวกหน่อย
อุ้ยอันนี้เขาเรียกว่าออกแบบเพื่อแบบว่าเขาเรียกการทำงานง่ายในการติดตั้งแอร์เลยนะคะเฮียเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนี่ค่ะบัวก็สวยนะคะอันนี้ก็ผนังตกแต่งก็สวยมากนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
นี่ค่ะโอ้โหถือว่าครบมากๆนะคะกับบ้านสไตล์ นอร์ดิกโมเดิร์นดิกเดิลใช่ไหมคะ
Northern
นอร์เดิร์น
<laughs>
โอ้โหสุดยอด
อ่า
แล้วห้องนี้เป็นห้องอะไรคะเฮีย
ก็อันนี้ก็เป็นห้องน้ำหาลองดูห้องน้ำนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ฮึบ เปิดไฟให้ปึ๊บ
โอ้โหชอบห้องน้ำแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละห้องไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันครับ
เขาเรียกว่าไม่ซ้ำไม่จำเจด้วย
ใช่
นะคะในการออกแบบนะคะเฮียแยกเป็นแบบยังไงบ้างคะ
ครับ เราก็จะมีเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับแล้วก็กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องแบบ ที่เราชอบ เราก็ไปดูตาม บุญถาวรเขาก็จะมีตัวอย่างให้เราชอบกระเบื้องลายนี้แต่ว่ามันมีหลายสีแต่ว่าเราก็จะเลือกโทนสีที่มัน match กับห้องน้ำเรา ก็จะได้ออกมาประมาณนี้
อืม ค่ะ
อย่างแฟนชอบตรงนี้เป็นสีม่วง
ค่ะ
ผมก็ชอบสีม่วงก็เลยหากระเบื้องที่มันเป็นโทนม่วงก็จะได้ออกมาแบบนี้เหมือนกัน
มีเขาเรียกว่าเบิ้ลอิฐไว้วางของด้วย
ใช่
มีอ่าง
ครับ ใช่
ก็หรูแล้วก็กระจกเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิม
เฮีย test ให้ดูหน่อยค่ะ หนูอยากดู
<laughs> แต่ตัวนี้น่าจะเป็นสีเดียวน่าจะเป็นสีเดียวใช่ครับเพราะว่ามันง่ายๆสบายๆครับนะครับ
<laughs> เอาสีเดียวเหรอคะ ไว้เปิดปิด
แล้วก็แต่มันหลีได้ ก็กดเนี่ยมันก็จะหลีลงเรื่อยๆนะครับก็มีขายตามร้านทั่วๆไปนะครับประมาณนี้
ถือว่า สวยมากเลยค่ะเฮียเดี๋ยวพาชม
ได้เลยครับฮะ
ห้องต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมห้องอะไรคะ
ต่อไปเป็นห้องนอน2ละกันอันนี้น่าจะเป็นห้องลูกชาย
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นห้องลูกชาย อันนี้ก็คือสไตล์ที่เขาชอบนะ ส่วนข้างในนี้ก็ใกล้เคียงกัน มันจะต่างกันที่ห้องน้ำเพราะทุกห้องอ่ะและความกว้างมันน่าจะประมาณเดียวกันหมดเลยคือประมาณ4คูณ4
ค่ะ
4 เมตรคูณ4 เมตรประมาณนี้
ฝ้าก็สูงมากความสูงของฝ้านี่ประมาณเท่าไหร่คะเฮียได้บอก
ช่างหมูให้2 เมตร 80สไตล์ก็เรียบๆง่ายๆเหมือนกันแต่ก็เขาน่าจะชอบเป็นโทนลายไม้ก็จะมีในห้องน้ำส่วนเป็นห้องน้ำเนี่ยก็น่าจะอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ลองดูได้นะครับ
ชมเลยค่ะ
นี่นะครับ
มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมในห้องน้ำกันดีกว่า โอ้โหไม้จริง
อันนี้ก็ สไตล์ของลูกชายเขาชอบโทนไม้ แต่พวกนี้ก็เป็นกระเบื้องนะครับไม่ใช่เป็นไม้จริง ทุกอย่างเป็นกระเบื้องทั้งหมดเลย
ค่ะ ชอบห้องนี้มากเพราะว่าความหรูหรานะไม่ว่าจะเป็นโทนสีสวยมากแล้วก็มีตัดแบบว่าเนี่ย
ใช่ มีช่องใส่ของค่อนข้างจะเยอะหน่อย
ค่ะแล้วก็จะมีเหมือนเดิมทุกๆห้องจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลย
ใช่ เหมือนกันทั้งหมดเลย
นี่ค่ะนี่ให้รู้ไว้เลยว่าเฮียของใหม่นะเพราะเฮียไม่เอาป้ายออกเลย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมอีกห้องต่อไปห้องอะไรคะ
อีกห้องหนึ่งน่าจะเป็นห้องสำหรับรับแขก นะครับ
โอ้โห
ก็คือห้องนี้อันนี้สำหรับห้องรับแขก
ได้ค่ะเฮียพาชมค่ะ
นี่นะครับ เผื่อมีแขกไปใครมา ก็เข้ามานอนพักได้ นะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูเปิดไฟให้ชมนะคะสำหรับ
ไฟอยู่ตรง
ห้องนอนนะก็จะมีหน้าต่าง2บานนะคะ
ครับผม
โทนสีนี่เป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลย
เป็นสีเดียวทั้งหมดเลย
เฮียเลือกเป็นสีของยี่ห้ออะไรคะ
อะไรนะครับ
สีของยี่ห้ออะไรคะ
สีเป็น TOA ครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ อายุการใช้งานเกิน15 ปี
โอ
คุณฝ้นให้ประมาณนี้เลย
นี่ปลั๊กใช้งานก็เยอะนะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ทุกๆประตูก็จะมีตัว stop ประตูด้วย
ครับผม
นะคะ นี่สี two-tone อันนี้ก็เฮียก็ไปบอกให้ช่างว่ามาก็ต้องทาสีอะไร
สี ใช่เราอยากได้สีไหนช่างเขาจัดให้เราได้ทั้งหมดเลย ฮะ
ค่ะห้องนี้ค่ะห้องอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำ
เฮียพาชมค่ะ
เหมือนกัน
โอ้โห เรียกว่าการออกแบบและดีไซน์เนี่ยคล้ายๆกันทุกห้องแต่แค่
ใช่ครับเพียงแต่กระเบื้องแต่ละห้องเนี่ยเราจะใช้สไตล์ที่ไม่เหมือนกันมันจะได้ดูไม่เบื่อ
ค่ะ ไม่จำเจเนาะถือว่าสวยงามมากๆเลย
ครับผม
ค่ะเฮียขามีอีกห้องไหมคะ
มีครับอีกห้องหนึ่งมีครับเดี๋ยวพาไปชมอีกห้องหนึ่งครับ
ได้ค่ะ นี่ท่านผู้ชมถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคือเฮียพาเดินชมทั้งหมดนะถ้าเราอ่ะเป็นคนปกติก็ไม่สามารถไปดูบ้านคนอื่นได้นะคะแต่วันนี้เฮียพาชมแล้วก็ใจดีมากๆที่เสร็จแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ห่วงบ้านนะ
ได้ครับ ไม่ห่วงครับไม่ห่วง
ชมให้กับให้พามาชมด้วยนะคะ
ได้ครับอันนี้เป็นห้องพระ นะครับ อันนี้เป็นห้องพระ
โอ้ ห้องพักคือหรูหรามากๆเลย
ใช
เรื่อ่งการออกแบบดีกว่าหนูอยากทราบเรื่องการออกแบบแบบหน้าต่างบานใหญ่ขนาดนี้
ครับ มันก็เป็นสไตล์นอร์ดิกของบ้านแต่ละหลังอ่ะทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราต้องการ ความเอียงความลาดเอียง หรือว่าเสาอลูมิเนียม ขนาดเท่าไหร่
ค่ะ
แจ้งช่างหมูอย่างเดียวช่างหมูเนรมิตให้เราได้หมดเลย
โอ้แล้วเนี่ยปกติเราก็จะเห็นแบบว่าเขาหลอกก็คือว่าด้านนอกเนี่ยเป็นจั่วนอร์ดิก
ครับใช่
แต่ข้างในเนี่ยฝ้าจะเป็นเสมอกัน
ใช่
แต่อันนี้คือของเฮียแบบ
เป็นนอร์ดิกทั้งหมดเลย
นอร์ดิกทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นี่แล้วหน้าต่างนี้เปิดได้ด้วยเหรอคะ
เปิดได้ด้วยครับเนี่ยครับเปิดได้ทั้งสองบานเนี่ยครับ
ถ้าไม่ทำเป็นห้องพักก็คือห้องนอนได้อีกห้องเลยนะท่านผู้ชม
เปิด ก็อาจจะทำเป็นห้องสันทนาการได้
เนี่ยหรูมาก
ได้หมด
เนี่ยหรูตรงนี้แหละแล้วเปิดมาคือเย็นฉ่ำเลย
ใช่จริงๆบ้านนี้ถ้าเกิดว่าทั่วๆไป ลมมันจะผ่านตลอดเวลานะครับก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เพียงแต่ว่าพอเราปิดหน้าต่างทุกอย่างมันก็เลยดูอบอ้าวนิดนึง
ค่ะ
นะครับ
นี่ท่านผู้ชมก็วันนี้เราพามาชมจบแล้วนะพื้นที่เนี่ย100 ตารางวานะคะกับตัวบ้าน310 ตารางเมตรราคาคุ้มค่าแล้วหนูชอบงานไฟ งานฝ้าสวยมากอย่างเงี้ยอย่างห้องพระเนี่ยก็คือไฟไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ครับอันนี้ก็ เราอยากได้ เราก็ซื้อมาแล้วก็ให้ช่างหมู เนรมิตให้
ติดตั้งอย่างเดียวเรามีหน้าที่แบบว่าหยิบเอามาที่แบบเราชอบที่สุด
ใช่ ใช่ครับครับคือบางอย่างเนี่ยเราอยากได้แบบไหนเราสามารถที่จะ สั่งซื้อเข้ามาได้แล้วก็แจ้งทางช่างหมูช่างหมูเขาจะดูว่าส่วนต่างถ้าเราซื้อแพงกว่าเราก็จ่ายส่วนต่างไปถ้าเราซื้อในราคาที่ ช่างหมูเขาครอบคลุมราคาของ BOQ ก็จะอยู่ที่ราคานี้เลยไม่มีอะไรบวกเพิ่ม
ค่ะ นี่ท้ายคลิปแล้วท่านผู้ชมหนูอยากจะให้เฮียแบบว่ามีวิธีการแนะนำแบบคนที่เขากำลังหาช่างสร้างบ้านให้บ้านเสร็จยังไงบ้างคะณตอนนี้
ต้องบอกเลยนะครับว่าการสร้างบ้านหลังหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ง่าย การหาผู้รับเหมาก็ไม่ใช่ง่าย มันอยู่ที่ความเชื่อถือมันอยู่ที่ความไว้ใจมันอยู่ที่ความเชื่อมั่น ของผู้รับเหมา ถ้าเกิดว่า บ้านหลังนี้ ทำออกมาแล้ว ถูกใจเราผู้รับเหมา ถือว่าดีมาก แล้วผมก็ได้ผู้รับเหมาที่ดีผมบอกได้เลยว่าผู้รับเหมาคือช่างหมูเนี่ย ทำให้เราภูมิใจทำให้เราประทับใจหลายๆอย่าง แม้กระทั่งบางอย่างนะครับที่มีการแก้ไขปรับปรุงแค่ผมโทรหาช่างหมูเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาช่างมาแก้ไขให้ผมได้เลยภายใน1วันไม่มีแบบ5วัน10วันไม่มีเลยครับเขาปรับปรุงแก้ไขให้เราได้ทั้งหมดเลย สุดยอด
โอ้โหหนูไม่ต้องถามเลยนะเพราะว่าเฮียบอกมาทั้งหมดแล้วถ้าใครสนใจนะคะอยากจะได้ช่างหมูไปสร้างนะคะเดี๋ยวเราไปพูดเผื่อช่างหมูสักนิดแล้วขอเบอร์ช่างกันค่ะ
โอเค ใช่ครับ ได้
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็มายืนกับผู้รับเหมาแล้วนะคะ ชื่ออะไรเดี๋ยวเราไปถามกันเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมช่างหมูครับผม
พี่หมูสอบถามหน่อยว่ารับงานที่ไหนบ้างคะ
หลักๆ เราอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ถ้าต่างจังหวัดก็จองคิวสร้างครับ
หลังนี้นะคะ สวยๆนอร์ดิกแบบนี้นะคะ มีการรับประกันงานอย่างไรบ้างคะ
โครงสร้างถ้าต่อเข็มตามหลักวิศวกรรมดูแลได้10 ปีนะครับ แล้วก็งานแตกงานร้าว1 ปีนะครับ งานรั่วซึมหลังคาไฟฟ้าประปา2 ปีหมดเลยครับผม
สนใจโทรหาช่างหมูที่เบอร์อะไรคะ
ครับ066ครับ128ครับ9595ครับผม
สโลแกนก่อนจบคลิปค่ะ
สร้างบ้านจากความสุขครับ ดูความสุขของลูกค้าเป็นหลักครับ ความสุขที่ผลงานที่ออกมา ความสุขที่เราได้สร้างสรรค์ผลงาน ครับ ดูความสุขเป็นหลักครับผม
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณช่างหมูมากๆเลยนะคะที่พามาชมบ้านสวยๆแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ